สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของมาตรา กง กม เกย เกิล ตัวสะกดกำหนดเสียงนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆมาดูแผนผังสาระการเรียนรู้กันก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียว จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 มาตรานะคะ มาตราแรกคือมาตรากง มาตรากลม มาตราเกย และมาตราเกิลค่ะ ต่อไปเด็กๆอ่านสะกดคำแล้วสังเกตตัวสะกดของคำแต่ละมาตรา ว่ามีสิ่งใดที่เหมือนกันนะคะ ค่ะ มาดูคำในมาตรากงนะคะ คำแรกค่ะ หางเครื่อง ห้องโถง ลิงกัง มีอะไรเหมือนกันคะ ใช่แล้วค่ะ มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆดูคำในมาตรากลม ภาพที่ 1 คำว่า แก้มแหม่ม ดอมดม ต้วมเตี้ยม เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่ามีสิ่งใดเหมือนกัน ถูกต้องแล้วค่ะ คำเหล่านี้จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คำในมาตราเกย คำแรกค่ะ ปุยฝ้าย ควายทุย สายสร้อย เด็กๆสังเกตเห็นอะไรเหมือนกันอีกแล้วคะ ใช่แล้วค่ะ คำทุกคำมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ต่อไปคำในมาตราเกิล คำแรกค่ะ เกี่ยวข้าว ข่าวคราว ทิวแถว เอ๊ะ อะไรเหมือนกันอีกแล้วคะ ตัวสะกดก็คือวอแหวนนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มาตรากง กลม เกย และเกิล จะมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูในความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียว มาตราตัวสะกดคือ พยัญชนะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระ และออกเสียงรวมกับสระ ซึ่งมีทั้งหมด 8 มาตรา คือ มาตรากง กม เกย เกิล กก กด กล และกบ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกด จัดอยู่ในมาตรากอกา มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียว ก็จะได้แก่ มาตรากง คำที่มีงองูเป็นตัวสะกด มาตรากม คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราเกย คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด และมาตราที่ 4 ก็คือมาตราเกิล คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ทั้ง 4 มาตรานี้จะมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปนักเรียนช่วยกันทายปริศนาคำทายต่อไปนี้ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นคำในมาตราใด พร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ปริศนาที่ 1 นะคะ สิ่งนี้คืออะไร ใช้ใบไม้มาถักทอ มีลูกนกนอนรอ เหยื่อแม่พ่อหามาป้อนคิดออกหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รังนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่ารัง เป็นคำในมาตรากงค่ะ ต่อไปต่อกันที่ปริศนาที่ 2 เลยค่ะ สัตว์ใหญ่อยู่ในป่า กินผักหญ้าสบายใจ มีเขาคล้ายกิ่งไม้ ผลัดเขาได้ทุกๆปี ให้เวลาคิดค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ กวางนั่นเองค่ะ คำว่ากวางเป็นคำในมาตรากงเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเราไปต่อกันที่ปริศนาที่ 3 เลยค่ะ ปริศนาที่ 3 ค่ะ ผลไม้ชนิดนี้ คั้นน้ำดีดื่มชื่นใจ ปอกเปลือกได้เร็วไว เนื้อฉ่ำใสเป็นกลีบเอย จับเวลาค่ะ คิดออกหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ส้มนั่นเองค่ะคำว่าส้มเป็นคำในมาตรากลมค่ะ ต่อไปเราไปต่อกันยังปริศนาที่ 4 กันเลยนะคะ ภาชนะชนิดนี้ดูดีๆคล้ายกับจาน แต่ก้นลึกเอาการ ไว้ใช้งานใส่น้ำแกง เอ๊ะเด็กๆคิดออกหรือยังคะ จับเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ชามนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าชาม จะเป็นคำในมาตรา กลมใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราไปต่อกันยังปริศนาที่ 5 กันเลยนะคะ พืชพันธุ์ชนิดนี้ รสหวานดีขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้องข้อ น้ำหวานรอทำน้ำตาล เอ๊ะเราใช้อะไรทำน้ำตาลนะคะเด็กๆ จับเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ อ้อยนั่นเองค่ะ คำว่าอ้อย เป็นคำในมาตรา เกยนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไป เราไปต่อกันยังปริศนาที่ 6 เลยค่ะ สัตว์ใหญ่กินแต่หญ้า เขียวเอื้องช้าน่าสนใจ ชาวนานำตัวไป เทียมคันไถ เพื่อพลิกดิน เราใช้อะไร ในอดีตค่ะเราใช้อะไรในการไถนา เด็กๆรู้ไหมคะ จับเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ควายนั่นเองค่ะ คำว่าควายเป็นคำในมาตราเกยนะคะ ต่อไปเราไปต่อกันยังปริศนาที่ 7 กันเลยนะคะ สิ่งนี้อยู่บนฟ้าขาดจันทราเห็นแสงใส มีชื่อลือไปไกล ทั้งลูกไก่ คันไถเอ่ย ถ้าเรามองท้องฟ้า ตอนเวลากลางคืนเราจะเห็นอะไร นะคะเด็กๆ จับเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ดาวนั่นเองค่ะ คำว่าดาวเป็นคำในมาตราเกิลค่ะ ต่อไปเราไปต่อกันยังปริศนาที่ 8 จะเป็นปริศนาสุดท้ายแล้วนะคะ พืชนี้เป็นอาหารทั้งคาวหวานของชาวไทย ปลูกทั่วทุกภาคไป ไม่ว่าใครกินทุกวัน เรากินอะไรนะคะ ทุกๆวันเลย จับเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้าวนั่นเองค่ะ คำว่าข้าวเป็นคำในมาตราเกิลนะคะเด็กๆ ปริศนาของคุณครูก็จบไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทายถูกหมดไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทายถูกทั้ง 8 ข้อ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ คุณครูขอปรบมือให้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูการบ้านของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราต่างๆ ตามหัวข้อที่กำหนด อย่างละ 2 คำ นะคะ มาตราก็จะมีมาตรากง มาตรากลม มาตราเกย และมาตราเกิลนะคะ ให้เด็กตีตารางเหมือนของคุณครูเลยนะคะ ลงในสมุดของเด็กๆค่ะ และเด็กดูตัวอย่างนะคะ คำที่เด็กจะเอามาเติมจะเป็นคำหนึ่งพยางค์หรือว่าเป็นคำสองพยางค์ก็ได้นะคะ ในกรณีที่เป็นคำสองพยางค์ถ้าเด็กๆหาคำในมาตรานั้นทั้งสองพยางค์ไม่ได้ ก็ขอให้พยางค์ใดพยางค์หนึ่งอยู่ในมาตรากอกาได้นะคะ ตัวอย่างของคุณครูนะคะ ในชื่อพืชมาตรากง คือคำว่าแตงกวา แตงเป็นคำที่อยู่ในมาตรากง ส่วนคำว่ากวาเป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกา แบบนี้ได้นะคะ สำหรับการบ้านวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ เด็กๆอาจจะเปิดหาคำจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าจากพจนานุกรมก็ได้นะคะ คุณครูไม่ว่า ลองทำดูนะคะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเด็กค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กต้องทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ